น้องลาละ
อยู่อำเภอไหนอะ
อยู่วาริน
วาริน
แนน
อุ้ยที่เดียวกับพ่อผมเลยอะพ่อผมก็เป็นคนอุบลเหมือนกัน
เหรอ อยู่วารินเหรออยู่บ้านเลยพี่อยู่บ้านเมือง
โพไซโพไซ
เหรอ
ผมเป็นคนกำแพงพ่อเป็นคนอุบล
อ๋อกล้วยเอ้ยกล้วยไข่อร่อยนะ
ครับ
เอาไหน
อ๋อพี่อยู่วาริน
จ้ะ
งั้นเอา
หมูแดงทุกอย่างเนาะไม่ต้องเอาเกี๊ยวหรอก
ครับ
เพิ่ม20 บาท
บอครับ เกี่ยวมันกรอบเกินเกี่ยวกรอบ
นี่ก็มันมีเหลืองเหมือนกันหรอ
ผมมาเหรอโอ้ยมีเส้นเล็กด้วย
นี่ครับ มีเล็กด้วย
ก็สั่งเกี๊ยวไปด้วยจะเรียกว่าอะไรเนี่ย
ได้เลย เกี๊ยวได้สามอันนะ
งั้นเอา ฮะ
เป็นสั่งเกี๊ยวเล็กได้สามอันเกี๊ยว
อะไรนะ
สั่งเกี๊ยวได้สามอัน
ทำเกี๊ยวได้สามอัน
เออเพิ่ม10 บาทได้เกี๊ยวสามอัน
อ๋อ
เอาเรื่องไหน
งั้นผมเอาไอ้ เส้นเล็กพิเศษก็ได้
จ้ะ
เส้นเล็กหมูแดงพิเศษ
โอเค
รู้
พิเศษนี่คือใส่เกี๊ยวบ่
แมนครับ
โอเคครับ พักที่ใส่ไหน
ผมเหรอผมพักอยู่ไหหลำครับ
อ๋อใกล้ๆกันพวกพี่ก็อยู่วิวเขา
แล้วพี่อ่ะ
อยู่บ้านสวนวิวเขา
บ้านสวนวิวเขา
เออก็ตัวเองผ่านไหหลำผ่านบ้านเขาดินเนี่ย
อ๋อ
ข้ามทางรถไฟ
อืม เคยผ่านอยู่ เคยเข้าไปอยู่บ้าน นั่นบ้านใครบ้านคนหนึ่งแหละ
ใช่
นี่ร้านเพิ่งเปิดใหม่เหรอ
ใช่
อ๋อ
เปิดเมื่อวานวันแรก
เปิดเมื่อวาน
ครับ
อ๋อเปิดวันเปิดตรงกับวันพ่อเลย
คือเรื่องสะดวกนะ
น่าจะเลิกดีนะ
นะ ก็สะดวกนะ เกี๊ยวให้เกี๊ยวเขาก่อนนะ
<laughs> ใช่
เกี๊ยวเขาเอาธรรมดาเนาะ
ครับ อะไรนะ
เอาเกี๊ยวไม่ใช่พิเศษนะเอาธรรมดาไม่ใส่เกี๊ยวเนาะ เอาแต่เบียร์มี
อ๋อมีเหลืองธรรมดาครับ
อ่า
เหลืองธรรมดาไม่ใส่เกี๊ยว
ครับ
แต่อีกอันนึงเอาเส้นเล็กหมูแดงใส่เกี๊ยวครับพิเศษครับ
แต่พี่เรียกเนาะดีไหมล่ะตัวเองจะนั่งแล้วแต่
ก็
ตัวเองนะ
ครับ
ได้หมดนะ
โอ้ มีป้ายบอกด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ
นั่นอะ
อ๋อใช่ น็อกน้ำไง
คือยังไงน็อกน้ำ
คือให้มัน เส้นไม่เกาะกันอ่ะ
อ๋อ
เออเขาเรียกน็อกน้ำ
น็อกน้ำ ถ้าไม่น็อกมันก็เกาะอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ตั้งอยู่ร้านเดียวกับผมเลยเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไหน
นั่นแหละร้านผมกับผมทำงานอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้ผมแค่มาฝึกงาน
คือหนูเรียนอยู่ไหน
อ่า ผม
เทคนิคบางแสนเหรอ
ผมเรียนอยู่เทคนิคเนี่ยครับ
เออเทคนิคบางแสน
ใช่อาจารย์ก็ส่งมา
ดีดีแจ่ม
ไม่ฝึกไม่ฝึกก็ไม่จบ
ใช่พี่ก็ได้ฝึกที่
<laughs> ใช่
ตอนที่เรียนเลขา
ฮะ
ที่เรียนเลขา
อ๋อ
ตอนที่เรียนเลขาพี่ก็ไปฝึก ไม่ฝึกก็ไม่จบอย่างนี้เด้
ไม่ฝึกก็ไม่จบ เพราะมันคือหลักสูตรมัน อันนี้กระเบื้อง ดูได้มีแล้ว ก็ มีวุ้นเส้นด้วยอ่ะ
เส้นหมี่ขาวเหรอผสมไหมล่ะพี่ผสมให้
ไม่ต้องครับ นี่แค่สังเกตเห็น
อ๋อ
อันนี้คือหมี่ปลอมใช่ไหมเนี่ย
ได้
ตั้งโชว์
โจพี่มีเป็นขาที่ยังไม่
อ๋อ อ๋อ ไม่โชว์ไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไร
นะ
ไม่โชว์ไม่
ดูหมูแดงพี่ยัง
ฮะ
หมูแดงพี่อ่ะ ไม่เห็นเหรอ
นี่เหรอ อันนี้ก็ของปลอม สรุปคือสอนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ของปลอมหมดเลย
เออ <laughs> เกือบ มองดูเฮ้ยทำไมข้างในมันไม่ใช่เนื้อ มองดูข้างในไม่ใช่เนื้อ ถ้ามีเนื้อมันจะเป็นเนื้อขาวอยู่อะ ไหนหน้าตา อ๋อยังไม่เห็นอ๋อยังไม่เสร็จเหรอ
เดี๋ยวเอานี่ออก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เพราะว่า พี่ว่าเอาไว้อย่างเงี้ยไอ้นี่มันเยอะ ไอ้เนี่ยนะเดี๋ยวแดดมามันจะเหม็นนะ
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด เอาตรงเนาะก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
เออ
ปิดกี่โมงครับ
ปิดจนหมดอะค่ะ3 ทุ่มเนาะ
จนหมด
ขายหมด ขายหมด
คีบทีละชิ้น
สี่ครับ40เพราะว่าอันนี้ธรรมดา
อ๋อถ้าห้าชิ้นก็50
ไม่ไม่ค่ะก็มีเกี๊ยวไง
อ๋อ สรุปคือพี่ใส่เกี๊ยวสามตัว
สามก็50ค่ะลูกชิ้นสี่ลูก
อ๋อ ครับ
ลูกชิ้นสี่ลูก
แต่ถ้า อ๋อใส่จำนวนจำกัด
ครับ
แล้วถ้าใส่เกินล่ะ
เกินก็ไม่เป็นไร
<laughs> แล้วถ้าใส่ขาดอ่ะ
ขาดนี่ต้องมาเอาคืนมาหลังเด้อ
ขาดต้องใส่เพิ่ม
ใช่ใช่
อ๋อ
ให้เขามาเอาคืนนะ
เอาคืน
เออมาเอาคืนเด้อ
เอาอะไรมาคืนอ่ะ
มาเอาเพิ่มนะพี่ใส่ขาให้ผมเด้อว่ะ
อ๋อ อ๋อ แต่ เกือบแล้วเกือบจะอำแล้ว
ใส่เลยนะใส่เลยนะ
อะไรครับ
ใส่น้ำเลยนะ
แมนครับ ใส่เลยครับ ไม่ใส่ก็แห้งครับ
เออ
<laughs> อุ้ย ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ หน้าซอยเนาะ
ต้องล้างมาส่งนะ
ฮะ
ต้องล้างมาส่งพี่นะตะเกียบนี่ตัวเองปรุงแล้วป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวช่างไปปรุงเองนี่ไงมาแล้วเนี่ย โน่นอ่ะเขากำลังปรุงให้อยู่เลยเนี่ย
ตัวเองเอาเส้นเล็กเนาะ
ครับผม นี่ไง มีแต่เส้นเล็กไม่มีเส้นใหญ่ ใช่ครับ บางวันรถไม่เยอะบางวันรถก็เยอะ แต่เนี่ยงานหลักเลยอะ
นะ
ติดไอ้ ล็อกอะล็อกประตูอะ
อ๋อ
มอเตอร์ล็อกประตูอะ อันนี้คือเต้าหู้
ว่ายไอ้ปลาเส้น
ปลาเส้น
ครับ
อันนี้หมูแดง
ใช่
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทางบ้านเรียกเต้าหู้
<laughs> ปลาเส้น
อ๋อ
อันนี้พี่ก็อยู่ไฟไปในตัว ร้อน
ร้อนงี้ต้องเย็นเย็น <laughs> จับเลี้ยง ต้องเย็นเย็นจับเลี้ยง ไอในฐานนี่ก็ปลอมหมดใช่ไหม
ไม่อันนั้นแพ้อยู่
อ๋อไอ้นี่ของแท้แต่ส่วนบนนี่ของปลอมโชว์
ครับ ใช่ถูก
อ๋อ โอเครู้เรื่อง ทางบ้านอย่าเผลอหยิบไปกินนะ
ใช่
<laughs> หยิบงักงักงัก งำงำงำ จะฝืนกินให้ได้ไง
ครับ
ที่แท้ หลังจากนั้นเนี่ยฟันหลอหมดเลยเผลอกินน่ะ ฟันหลอฟันหลอ ของผม ใส่หมด
ครับ
ยกเว้นไอ้นี่นะครับไม่ใส่
ครับ
ครับผม
บางคนก็ไม่ชอบกินเนาะ
ไม่ชอบครับเขาเรียกว่าอะไรอะ
เกียมชาย
ฮะ
เกียมชาย
ตั้งฉาย
เกียมชาย
เกียมชาย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ที่นอกน้ำหนูก็จะอร่อย
<laughs> ใช่ ไม่น็อกก็ไม่อร่อยครับ ต้องน็อกเอาต้องน็อกเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อน
มือใหม่ก็จะสุกบ้างไม่สุกบ้าง
ใช่
ได้ได้ตามไว้
มีให้ทั้งกินนี่แล้วก็สั่งกลับบ้านนะครับ
ครับ
อ๋อ ธรรมดา40พิเศษ50
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ให้พี่ด้วยเด้อ
ฮะ
รีวิวให้พี่ด้วยเด้อ
ได้ครับ อันนี้พี่ไม่ต้องตกใจหรอก
ไม่พูดถึงอ่ะโฆษณาให้พี่จอยด้วยพี่ชื่อพี่จอย
เนอะ พี่ชื่ออะไรนะ
จอยครับ
จอยเกม
จอยจอย
<laughs> อ๋อจอย พี่อายุเท่าไหร่
41
41พอดีหรือว่า41จะเข้า
41พอดี
41พอดี เว้ยอายุเท่าอายุมากกว่าพ่อผมเลยอะพ่อผม
ฮะ
พ่อกับแม่39มั้ง39พอดี
พี่น้องพูดไปเลยเหรอ
ครับ ดูอะไร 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 มันดูอะไร แอบมองอีกแล้ว แอบมองอีกแล้ว เพื่อนผมมันก็แอบมองเป็นธรรมดาเลยพี่ ปรุงแล้ว มาแล้วผม โอ้ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็ รอรับชม คลิปต่อไปครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย